เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆ คลิปนี้เราจะพาทำแบบนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มาเริ่มต้นทำกันเลย เราจะเริ่มทำจากเส้นสีเหลืองก่อนนะคะ เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ เส้นสีเหลืองเราก็นำมาประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็พับเข้าประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอย หลังจากนั้นเราก็ทำฐานสี่ค่ะ เราจะเอาเส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนแบบนี้ พอเราทำฐานสี่แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาพับช่องใส่เหรียญค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นพับตามแนวตรง แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยนะคะ พับแบบนี้ให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นที่สี่พอเราพับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็คลายออกก่อนค่ะ เราเอาเหรียญมาใส่ในช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็นำกลับมาสอดไปในเส้นแรกที่เราทำตรงนี้ค่ะ ก็ดึงกระชับมาก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านมา ทีนี้เราก็สอดเก็บเส้นสั้นอีกรอบนึงค่ะ เราจะสอดเก็บตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับกดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นค่ะ เราจะทำทีละเส้นให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็กลับด้านมาทำกลีบชั้นแรก เราจะเริ่มทำจากเส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดช่องข้างๆตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะออกมาด้านบนตรงนี้ เราก็ดึงกระชับมา มันก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้ค่ะ ก็โค้งกลับมาสอดช่องข้างๆ ปลายริบบิ้นก็จะขึ้นช่องด้านบนตรงนี้ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ริบบิ้นทั้งสี่เส้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ ขั้นตอนถัดมาเราจะใช้เส้นสีส้มค่ะ สอด เราจะตัดปลายแหลมด้านหนึ่งปลายตรงด้านหนึ่งนะคะ เราเอา เราเอาด้านปลายแหลมเนี่ยค่ะ สอดไปช่องนี้ แล้วก็ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วก็ดึงกระชับขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้ปลายหลบไปด้านในตรงนี้ค่ะ เราจะสอดแบบนี้ให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ พอเราสอดริบบิ้นทั้งสองสีคู่กันแบบนี้แล้วเราก็มาจัดให้ ริบบิ้นมันเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับขึ้นมาทำเกสรนะคะ จับขึ้นมาทีละคู่แบบนี้ค่ะ คู่แบบนี้ เส้นถัดมาเราก็ หยิบทางด้านขวามือทับขึ้นแบบนี้ ทับเรียงกันให้ครบทั้งสี่คู่ แบบนี้ค่ะ พอเรียงกันแบบนี้แล้วเราก็ใช้มือขวาเนี่ยค่ะรวบ ทั้งสี่เส้น แล้วก็ใช้มือซ้ายกดด้านบน มือขวาก็ค่อยๆหมุน แล้วก็รวบทั้งสี่คู่เนี่ยค่ะ ให้เป็นแนวเดียวกันแบบนี้ เราก็หมุนสักประมาณหนึ่งรอบนะคะ ริบบิ้นก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ พอได้ริบบิ้นแบบนี้แล้วเอา มือซ้ายจับริบบิ้นไว้แล้วก็ปล่อยเส้นที่ ด้านนอกสุดหรือว่าเส้นสีส้มเนี่ยค่ะออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็หงาย บิดริบบิ้นหงายแบบนี้ค่ะ สอดช่องข้างๆตรงนี้ แล้วก็ปลายริบบิ้นจะออกตรงช่องนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ เราก็จะได้ ริบบิ้นเป็นแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราก็หมุนปล่อยเส้นสีเหลืองออก แล้วก็จับเส้นสีส้มมาทำค่ะ แบบนี้นะคะ ก็หงายริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดช่องข้างๆตรงนี้ ปลายริบบิ้นออกช่องตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราดึงกระชับ จัดริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราจัดริบบิ้นได้ ตามสวยงามหรือว่าตาม ช่องของมันแบบนี้เสร็จแล้วขั้นตอนถัดมาเราจะทำเส้นสีเหลืองค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้น มาแบบนี้ ม้วนขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็สอดช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะออกด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้ ม้วนริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ม้วนมาหนึ่งรอบ ก็จะได้ลักษณะริบบิ้นเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็สอดช่องตรงนี้ค่ะ หรือว่าใต้เส้นสีส้มตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะออกลงช่องด้านหลังตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดึงกระชับจัดกลีบอีกรอบนึงค่ะ ก็จัดริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ เสร็จจากขั้นตอนนี้ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดไปใต้เส้นสีเหลืองเมื่อสักครู่ที่เราทำค่ะ ตรงนี้ ก็ปลายริบบิ้นจะออกใต้เส้นนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ เราก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดไปใต้เส้นตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นออกช่องด้านหลังตรงนี้ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันนะคะพอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะได้ริบบิ้นเป็นแบบนี้ค่ะ กลีบก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะมาดึงกระชับจัดกลีบอีกรอบนึงนะคะเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เรามาจัดริบบิ้นให้สองเส้นเนี้ยค่ะเท่ากัน เพื่อที่เราจะได้ตัดตกแต่งปลายออกนะคะ เสร็จเรียบร้อย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ตัดเศษออกได้เลยค่ะ จะเอากรรไกรซิกแซกมาตัดตกแต่งตรงนี้ได้เลยเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านบน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็กดเซฟคลิปนี้ไว้ดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ